ฝั่งตรงข้ามบอกเลยช็อกช็อกจัดจัดเจอทาร่าป่าไป เกมนี้พี่เอา rune เป็นตีเร็วยี่สิบหกมานะครับช่วยฟาร์มช่วยฟาร์มเร่ง speed ในการฟาร์มไล่ทุบรัวๆเลย จะลองสายโซลิเวอร์นะแล้วก็พวก Omni Arm ดาบแดงอ่ะมันจะแรงไหมวะถ้าทาร่าออก damage เรามาดูกันนะครับฮีโร่ในตำนาน jungle นะทาร่าจัง มันเป็นตัวผู้หญิงนี่ว่าเฮ้ยตัวผู้หญิงนะ ปับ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 โอ้โห ช่างเป็นการฟาร์มที่ชักช้าเหลือเกิน ปั่นไปปั่นไป ปั่นไปอือหืออือหือโอ้โหค้อนมันหนักค้อนมันหนักจริงๆทำไมค้อนถึงหนักได้ขนาดนี้ตีไกลสุดถูกต้อง ถ้าออก pure damage มันจะมี damage ไหมวะ <laughs> มันจะทุบได้สองทีตายไหม โอ้โหโรมมิ่งลัดลัดคลิปตัวเล็กไปด้วย what the fuck roaming จัง
Oh no!
มันไม่ได้มี damage เยอะขนาดนั้นนะเข้ามาเลยตีกูไม่เข้าหรอกเว้ย เอ้ยเหมือนจะเข้าว่ะ ข้อเสียทาร่ามันยังเหมือนเดิมนะไม่เหมือนซีซั่นแรกๆมันใช้ skill มันเสียเลือดอะค่อยเด้งเลือดกลับมา ไปไกลเลยไปไกลเลย นี่สายโซลิเวอร์เว้ยเกมเนี้ย ซินเนเทีย offlane ว่ะ เราจะ gank ยังไงวะทาร่า gank เนี่ย รอมันออกมาแล้วกันเราจะได้โดดไปทุบเลยบนระวังนะครับมันจะโถมบนนะ เซเนียลไปรอเลยก็ได้รอบนเลยก็ได้ เหมือนมันจะกลับบ้านไปแล้ว มันจะโถมบนนะครับรีบเคลียร์เลย แน่มังกรเล็ก ค้อนก็ใหญ่ทำไม damage มันห่วยจังวะ อ้าวโห อ้าวโหอ้าวอ้าวเคาะเข้าไปเรียบร้อยมันพลาดแล้วรู้สึกเขาจะเดินพลาด รอ fight blue เลยครับรอ fight ตรง blue เลยพี่มาแล้ว แวะก่อนดีกว่าวะ ใจเย็นไม่ต้องรีบตอนนี้ป่ามันเดินพลาดอยู่เงินมันตามแล้ว ขึ้นไปบนรอเลยครับป่าลงไปฟาร์มบัว timing มันมันพลาดไปแล้ว เราเปิดมังกรต่อได้ถ้าเราเคลียร์ได้ โอ้โหทุบเร็วจริงนะเนี่ย ตีเร็วยี่สิบหกว่ะ มาแล้ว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  มาแล้วปั่นแห้ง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 มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะโอ้โห damage เอ้ยเด็กฆ่าตัวหนึ่งว่ะ ปั่นแห้ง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 จ้าเออออกมาก่อนนะขอตั้งหลักแป๊บตั้งหลักแป๊บโอ้โหเจ็บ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 ฟอร์เรน sprint มาทำไมไม่รู้เหมือนกัน sprint มาทำไมเนี่ยโอ้ sprint มาแบบขำๆมังกรมังกรมังกร ช่วยกันเอาหน่อยครับจะได้เอาเร็วๆไม่มีผนิตนะ เอามาแล้วผนิต วิมี teamfight เกิดขึ้นเอาต้องรีบไปแล้วทันไหมครับเนี่ยโอ้มันเจ็บหมดแล้วมันเจ็บหมดแล้ว โอ้มันเจ็บหมดแล้ว มันเจ็บหมดแล้วผนิตไปตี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 โอ้โหโอ้โหชิบหาย โอ้โหเกือบแตกไม่แตกได้ไงไม่รู้เหมือนกัน ฮึบปั่นด้วยโซลิเบอร์เคาะเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปเป็นไงล่ะค้อนพี่มันหนักนะจ๊ะ damage มันก็แรงได้อยู่นะ อย่าประมาทอย่าประมาทหนูนี่ไงลิง ได้ข่าวว่ามันจะตายเมื่อกี้เฮ้ยไอ้นี่ไม่ยอมกลับบ้านไม่กลับบ้านกลับช่อง ไอ้นี่ก็จะตายแล้วไม่ใช่เหรอวะทำไมมันมันถึงยังไม่กลับโอ้โหผนิตผิด ทำไมมันถึงยังไม่กลับบ้านทำไมมันถึงยังไม่กลับบ้าน จอกอเล็กอยู่ไหนวะ ฮึบไอ้นี่ก็ยังไม่ไอ้พวกไม่ยอมกลับบ้านไอ้พวกไม่ยอมกลับบ้านอย่าอย่า ทำไปเล่นไปมันก็มี damage ของมันอยู่นะเนี่ย <laughs> ถึงมันจะน้อยนิดก็ตามเถอะนะ เคลียร์ creep และสลับเลนเลยนะครับ เลนล่างขึ้นมาเลนบนเลยครับเคลียร์ wave สุดท้ายแล้วก็ขึ้นมาเลย จอก่อเล็กปุ๊บอมนิอาร์มต่อเลยครับ เลนล่างมีประเด็นเกิดขึ้นเพื่อมีคนโดนไล่โอ้โหต้องไปช่วยก่อนแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าไล่ลึกอย่าไล่ลึก เลนกลางครับเมดกลับไปกลางก่อนก็ได้ครับ เซเนียลกลับมาได้แล้วจะตายแล้ว รอเลยครับข้างล่างรอเลยเฮ้ยตายได้ไงอะ เฮ้ยชุบโอ้โหตกใจจังหวะตกใจสินะโอ้โหเคาะทีครึ่งหลอดครึ่งหลอดโอ้ โอ้โอ้แตกโอ้ยแตกเลยเหรอวะเฮ้ย what the fuck เฮ้ย ตายได้ไงวะเมื่อกี้ฮายาเตะคุงเฮ้ยมันตาย ตายได้ไงฟ้าเฮ้ย ทำเป็นเล่นเฮ้ยตายตายซะงั้นกูไม่คิดว่ามันจะตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้ นี่เอาอยู่นะเอาอยู่นะเอาอยู่นะ โอ้โหเจ็บนะเนี่ยเจ็บนะเนี่ยเฮ้ยจะตาย สาม วาร์ปวาร์ปมีคนวาร์ปมีคนวาร์ป เฮ้ยแรดตาย <laughs> มา warp ทำไมแถวนี้ไม่รู้เหมือนกันมา warp ทำไมจ๊ะ มีคนโดดมาแล้วรอโถมเลยครับรอโถมเลยครับบอกเลยว่าตายแน่นอน โอ้โหเด้งเลือดทันไหมเนี่ยโอ้โหออกมาก่อนมาก่อนออกมาก่อนอืมอืม แตกไปสิจ้าขอมังกรเล็กก่อนได้ไหม ต้องการเด้งเลือดวะเฮ้ยแรงนะเนี่ยทำไปเล่น มันไม่น่าตายมันก็ตายวะเฮ้ย นี่เอาเรื่องจัด โอ้โหทุบเร็วจัดเลยตอนเนี้ยโอ้โหเอ้ยหัวเข้าไปหนู อืมเกือบแตก เกือบแตกแต่ไม่แตก
Oh no!
Taara meta ใหม่ว่ะ jungle <laughs> damage pure มาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บใครอยู่ตรงนี้วะนี่ไง ไปไหนจ้าโอ้โหปั่นทีเดียวหายโอ้เลือดครึ่งหลอดปั่นทีเดียวหาย อย่าดูหมิ่น damage บอกเลยว่าอย่าดูหมิ่น damage เข้ามาเลย ทุบเข้าไปทุบเข้าไป ถ้าทุบเข้าไปทุบเข้าไปทุบเข้าไปอย่าอย่าอย่า บอกเลยว่าแรงจัด มีโอมนี่อ่านมาตอนเนี้ย อืมคอนพี่มันแรงนะจ๊ะ ดาบแดงอยู่ไหนวะ อืม เฮ้ย มีคนประมาทเคาะทีเดียวตายมีคนประมาท เจอ damage แฝงไปเป็นไงจ้าเป็นไงจ้าเจอ damage แฝงไปไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้สินะ ไม่ไม่ดู item กูเลยนะไม่ดู item กูเลยนะนี่เจ็บนะเจ็บนะ สิบหกวิว่ะ เอา dark ก่อนก็ได้นะครับเอามา dark ก่อนก็ได้เอลสูมาแล้ว เรามาช่วยกันเปิด dark ดีกว่ารอ mage มาก่อน mage มาช่วยเอาหน่อย คอนพี่มันหนักว่ะอุ้ยโอ้โห แจ้งไปต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โหมีคนลงมาด้วยก็มาสิครับก็มาสิครับ ก็มาสิครับก็มาสิครับก็มาสิครับปั่นแห้งโอ้โหไม่ตาย เฮ้ย เมื่อกี้ใครตายอ่ะผู้บังอาจฆ่า อภัยให้ไม่ได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเวรละเวรละอืมยังไม่ตายเออ มันไม่ได้โดดลงกูเลยวะโดดใครวะ โอ้โหไม่ทัน รอคนวิ่งผ่านมาฟอร์เรนเชียร์แล้วก็มาเล่นสิเฮ้ยไม่คิดจะทำอะไรเลยเรื่องโล เรียบร้อยแต่ ยังไม่ตายนะจ๊ะยังไม่ตายนะจ๊ะยังไม่ตายนะจ๊ะ บอกเลยว่าเจ็บหนัก มาวิ่งเล่นอย่างไงฟอร์เรนไม่ไม่มีผลงานเลย โอ้ต้องสร้างผลงานเลี้ยวจะมาวิ่งเล่นไม่ได้นะ โอ้โหสองหนึ่งไม่ได้ทำเฮียอะไรในเกมนี้สร้างผลงานหน่อยน้องต้องโชว์แล้วเฮ้ย มามาได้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  ฮึบฮึบโอ้โหสวยงามจัดสวยงามจัดเคาะเคาะละตายเคาะละตายเคาะละตายยังไม่ตายกูยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายอย่าอย่าเออสิบวิสิบวิสิบวิเจอกันใหม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เก้าวิเก้าวิ ห้าวิห้าวิสี่วิสี่วิ สามสองหนึ่งโอ้ตายห่าหมดแล้ว ทำเป็นเล่นไป damage ที่แอบแฝงอยู่ในค้อนนั้นน่ะมันแรงเหลือเกิน สิบสามจุดสองโอ้โหบอกเลยว่าสั่นสะเทือนวงการ แปดศูนย์แปดว่ะโอ้โห top form จัดๆเลยทาร่าจัง damage ยี่สิบเก้านะ รับ damage ยี่สิบห้าเองนี่ว่ะตรงนี้ทำไมมันเขียนไม่เหมือนกันวะ teamfight เจ็ดสิบหกเลย